อ่าเราจะใช้หัวเทียนเก่านะครับ ลอง test ดูว่าไฟจะออกไหมนะอ่าลองบิดสตาร์ทครับ เห็นสตาร์ท เห็นไหมครับว่ามีประกายไฟนะเอาใหม่ครับให้เห็นชัดๆ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งเคสหนึ่งงานอีกแล้วนะ งาน ซ่อมรถยนต์นะ คันนี้ อ่า Honda Honda สามประตูนะหรือว่า ทรี door นะเครื่อง d สิบ ห้า บี นะมาด้วยอาการสตาร์ทไม่ติดนะคันนี้สตาร์ทไม่ติด คันนี้วางเครื่องจากที่อู่ของเราไปนะวางเครื่องไปได้ประมาณสักสองสองเดือนนะ จอด ทิ้งไว้นะลูกค้าเอาไปจอดไว้ที่บ้านนะแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะ สตาร์ทไม่ติดกันเราก็ไปดู ให้นะเช็คแล้วบอกว่าน่าจะเป็นที่ ระบบไฟนะเราก็ให้ลูกค้านะ ใส่ รถสไลด์มาเลยนะใส่สไลด์มาเลยมาที่อู่ของเราแล้ว ทำไมถึงสตาร์ทไม่ติดนะไปดูกันครับว่าทำไมสตาร์ทไม่ติดนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ไปเช็คกันที่หัวเทียนนะครับผม เออง่ายๆเอาหัวเทียนมาใส่ให้ลูกค้าเห็นจะได้รู้ อ่าเราจะใช้หัวเทียนเก่านะครับลอง test ดูว่าไฟจะออกไหมนะอ่าลองบิดสตาร์ทครับ เห็นสตาร์ท เห็นไหมครับว่ามีประกายไฟนะเอาใหม่ครับให้เห็นชัดๆนะครับ เราจะให้ดูกันชัดๆนะเอาใหม่ครับ เอาเลยสตาร์ทเลย เห็นนะครับว่าไฟแลบนะครับ ไฟแลบอยู่นะครับไฟแลบอยู่แสดงว่าไฟมาที่หัวเทียนนะครับต่อไปนะ จุดที่สองดูกันนะครับว่าตรงไหนนะครับ จุดที่สองนะเราจะไปดูที่ อ่ากองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ต้องเอามือตบหน่อยครับมือตบหน่อย ใช้แรงกระแทกหน่อยอ่า ใช้แรงกระแทกหน่อยนะครับ บิดสตาร์ทดูครับ อ๋อ อันนี้น้ำมันมานะครับผมโอเครู้เรื่อง จุดมาสามมาดูจุดที่สามมาดูที่เอามือออกหน่อยมองไม่เห็นนะ หัวฉีดนะครับว่าไฟมาที่หัวฉีดไหมลองดูครับสตาร์ทครับ ไฟแลบนะครับ โอเคชัดเจน มาดูกันนะครับ อ่าคันนี้เป็นปั๊มติ๊กฮะลองเปิดสวิตช์ on ครับ เปิด on ไฟมานะครับ หยุดนะ นับหนึ่งถึงห้าไฟก็จะดับเอาใหม่ครับเปิดแล้วปิดใหม่ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ เปิดนับหนึ่งถึงห้าไฟดับนะครับพอดับ นะแล้วดูซิกาวมาไหมเนี่ยกาวมาไหม อ่าไฟกาวมานะครับ ชัดเจนนะ ก็คือไฟกาวมาปั๊มติ๊กต้องทำงานนะ เปิดดูครับ เงียบนะ ปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวถอดคลิปออกมาดูว่า ปั๊มติ๊กแรงดันดีไหมครับผม โอเค อันนี้เป็นผิดปกตินะ เพราะว่า ปลั๊ก ไม่ได้เสียบนะ ปลั๊กไม่ได้เสียบ แต่น้ำมันไหลตลอดนะ ผิดปกตินะครับผม ตอนนี้น้ำมันอาจจะท่วมไปแล้วนะ เราก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวถอดออกมาดูเลยว่า ปั๊มติ๊กมันเป็นยังไงนะ เสียแล้วครับ เสียที่ปั๊มติ๊กแหละฟันธงแล้วยังไงก็สตาร์ทไม่ติด แรงดันไม่ได้นะน้ำน้ำมันอาจจะรั่วนะ รั่วไหลวนไปวนกลับอยู่เงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะ เราก็จะถอดปั๊มติ๊กมาเปลี่ยนเลย ชัดเจนกว่านะ คือ ไฟไปแล้วนะ แต่แรงดันน้ำมันมันไม่ได้ ยังไงก็ไม่ติดครับผม โอเค เราจะถอดปั๊มติ๊กมาดูครับ
อ๋อดึง
ไม่ทำงานปกติ
เราเทียบก่อน
ฉีดทำไมเปลี่ยนใหม่แล้ว เราจะเปิดสวิตช์กุญแจ สตาร์ทเครื่องดู ว่า
อ่าครับ แล้วเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไป แล้วเอามือ ประคองดูอ่ะจับดูความรู้สึกปั๊มติ๊กทำงานไหมนะครับ ทำงานนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันครับ ตัดเลย อ่าติดขึ้นมาแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับ สรุปเป็นที่ปั๊มติ๊กนะฮะ นิดเดียวง่ายๆนิดเดียวเองครับ อ่ากับ Honda คันนี้นะเครื่อง d สิบห้า บี นะครับ เราก็ตรวจเช็คนะ ตั้งแต่ไฟออกหัวเทียนนะ ไฟออก หัวฉีดนะ แล้วก็น้ำมันก็ฉีดมานะที่หัวฉีดแต่ว่ามันแรงไม่พอนะ แรงดันไม่ได้นะพอแรงดันไม่ได้อ่าก็ทำให้เครื่องยนต์ไม่ติดนะ สรุปเป็นที่ปั๊มติ๊กนะแล้วก็จัดการ เปลี่ยนปั๊มติ๊กให้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะคันนี้นะ ก็ จะจบงบไม่บานปลายครับที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับถ้าใครชอบที่คลิปเราทำออกมานะ ก็ ช่วยนะกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม ทางช่องอู่แง้เจริญการช่างนะในช่อง YouTube นะฮะ วันนี้เสร็จแล้วครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
Sorry ass D J.